พบเพื่องสามวัน
ประมาณ นิดหนึ่งแหละ ให้มันเน่าเลยค่ะ
มาดูการทำเห็ด
ให้มันเน่าเลยค่ะ
นางฟ้า นางลม คนไทยเขาเอิ้นเห็ดนางลมเลยเพชรเอ้ย เฮาน่ะเอิ้นเห็ดนางฟ้า เข้าบ่ได้หรอวะ
ได้
เอ้าจันเชื้อเห็ด
ก็เรียนแบบนี้
เออหาบ่ทันได้เต็มเนาะเพชรเนาะ
ยัง
ยังอีกตั้งสองร่องพุ่นเนาะ
อืม
จักร้อยนี่
ประมาณ
พัน
แปดร้อยบ่ฮอดพัน
อันนี้ก็ได้ซื้อได้อีกหนึ่งกันนี่เนาะเพชรเนาะ
แม่น
อันเท่าไหร่สองพันบ่
บ่ฮู้แต่อันนี้หั้นเขาเจ้า
หลายๆ เนี่ยเชื้อเห็ดมันกำลังขยายเพชรดีๆมันลืมเลย
อืม
มันลืมไปแหละลืม
เพราะว่ามันอันนั้นเราว่าเสื้อเฮ็ดมันแก่แล้วน้องเอ้ยเราว่า คันปกติให้มันได้ขายแล้วอันนี้หั้นจูน้องเฮ็ดช้าแล้ว
เออ แม่นล่ะ
ก็เลย ช้า
โรงเรือนเห็ดนางฟ้า
บ่แล้วแต่
ฮะ
ยังบ่แล้วยังมุงบ่แล้ว
เออยังบ่แล้ว อันคิดว่ามันหมดหั้นนะเพชรมันหมดเห็ดหมดหยังหั้นนะแล้วเฮาเฮาเอานี่ไปทิ่มเนาะ
บ่เอาไปใส่หน้ากับบักงามๆ
บ่
แม่นบ่ต้องทิ่มเอาไปใส่หน้าโลด
เออ
อันนี้มันได้ขี้มันนี่ได้
อืมอืม
ความหน้าความบ่งามเขา
เออแล้วคิดว่าเอาไปทิ่ม
บ่เอาไปใส่หน้า
โอเคแฮงได้ผลประโยชน์หลายอย่างเลย
แม่น ดุเฮ็ดก็ดุได้
แม่นความ
เสียดายแต่ขี้ฮ้าน
โอ้ยซ้ำเจ้านี่สิบ่ได้ค้านแล้ว
เพราะ
อีหลี เวียกล้นมือนี่นะ อืม อันนี้แม่ยังคอกอันนั้นเนาะคอกเป็ดบ่ บ้านเจ้าเนี่ยเลี้ยงเป็ดหลายเป็ดเลย เลาะกลางบ้านมีแต่เป็ด
แม่นไปก่อย
เขาขายโลเนี่ยเลยเป็ด
ข่อยบ่ได้หลาย โตละแสนแล้วตัวใหญ่ก็แสนห้า
เป็ดอันนี้ได้
อืม บ่ได้คั่วเลยขายเป็นโตแบบนี้ สู่สงกรานต์ก็เจ้าแฮ่งได้ขาย
ช่วงสงกรานต์เจ้าก็เอาผู้บ่าวมากินเป็ด
บ่มีผู้บ่าวหั้นติ
ยังสิมี
เป็ดจะมีให้กินผู้บ่าวหั้นบ่มี
ยังสิมีบ่โดนดอก พวกเอื้อยกับอันพี่เอกกี้นั่นแหละสิอุกอ่าง
มา
เดี๋ยวจะมีผู้บ่าว
โอ้ย
อันนั้นก็บ่อนไว้เพื่องแม่นหรอวะ
บ่ แม่นแต่เบิดแล้วเอาอยู่นี่
เอาเพื่องตัวนั้นล่ะว่าไปใช้อันเนาะหมด
แม่นเบิดแล้ว
กวางกากอ้อคักอันนี้พี่
ขอขอ
มีแต่คอกเป็ดคอกไก่คอกแบะอันนั้นคอกแบะแม่นบ่
ยังบ่ได้ปล่อยเลย
อันนี้มาก
มักส้มโอก็จะเอิ้น
ยังบ่ทันเป็นอ่ะบัดเฮือนหลังนั้นคือเป็นซะ
หมากเกี้ยงอันนี้มันบ่มีน้ำมันก็บ่เป็น
บ่น่าเฮือนที่เฮาไปเอาตอนหน้าฮะเห็นแล้ววะ
เห็น
อ่ะแล้วคือเป็นเนาะ
เป็นเพราะ มันอยู่ใกล้ๆน้ำมันก็เป็นหั้นแหละ แต่ยาม
เอ๊
ฝนมันก็อันนี้ แด้กับเวลาแบบเขา
ตอนเช้าแล้วเจ้าต้องปล่อยควายปล่อยแบะ
แต่นี่ น่าจะ ปล่อยได้แล้วสิบเอ็ดโมงแต่เขาจะบ่ได้ปล่อย
เจ้าสิปล่อยบ่ เอาจัดไป
ปล่อยไป
มันบ่ฮ้องบ่
บ่หลาย
บัดตอนเช้าดิจ้ะ คอกแบเป็นตะแพงขนาดเลย
แบ้มัน
ตอนแรกแล้วมันมาเองบ่เพชร
แม่น แต่ตอนนี้หาเบ้เธอเลยที่ผูกเมียนย่านมันไปหลินพาว
หาบัตรนั้นเด้อจ้ะ
เนื้อหันมันก็ไปเองเลยตอนแรกมันก็มา ตัวนี้หัน
เจ้าต้องไปผูก
ไปหลินเช้า
ผูกผูกผูก
อีผัวเรา อีผัวเรา ผูกไว้อีพุ่น
สิไปผูกแถวด้วยแล้วบัด
เนี่ย
ไปบัด เข้าไปจะเมื่อคือเงียบแท้ ป้าดูแต่แท้แบอันนี้
อืม
ส่งพ่อจงขังไว้ดีแล้ว ผูกเธอโลด ผูกแถวนี้แล้ววะ สวนมันก็ คักเอหลี น่าจะเป็นเล้าข้าวเนาะเล้าข้าวพ่อแม่เนาะ สวนเขาเจ้ากว้างค่ะน่ะท่านผู้ชมไหม โฮมไม้ต้นไม้ นั่งซะเมื่อยก่อน โอ้คักอีหลี เราแนมเบิ่งได้เพชรเอ้ย พ่อเจ้าแนมเบิ่งมันยันแบเราไป
ปกติเราจะเป็นคนปล่อย
เออเราบ่ไว้ใจเราว่า
เป็นอะไรกระตัดใบไม้มันกิน
บัดตอนแรงมาเด้
มันมาเอง ตัวนี้หาบ่ได้ปล่อยเพราะว่ามันไป อันนั้นมันไปทื่อเซอร์มันบอกมา
นั่งก่อนละ จักเจ้าให้นั่งหรือบ่นั่งละ
นั่งรถ
เช้าเมื่อยโอ้ยสะอ่อนไหม คักอีหลี
นั่งรถนั่งรถ
คักคัก